สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามกันต่อครับเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวชาวนาไทยนะครับปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นค่าบริหารจัดการพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือเงินค่าเก็บเกี่ยวข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่รับรวมสูงสุด สองหมื่น บาทต่อครัวเรือนนะครับ โดยที่ผ่านมานะครับ ในช่วงของวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาข้อมูลก็คือทางด้านนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในฐานะประธานกรรมการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสเปิดเผยว่าความคืบหน้าโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ในอัตราไร่ละ หนึ่งพัน บาทวงเงินรวม ห้าจุดหก หมื่นล้านบาทนั้นเนี่ยนะครับคาดว่าธกส.พร้อมจ่ายได้ภายในไม่เกิน สอง สัปดาห์เนื่องจากมีกระบวนการต้องประชุมคณะกรรมการบอร์ดธกส.อีกครั้ง และทีนี้นะครับล่าสุดข้อมูลตอนนี้คุณผู้ชม ข้อมูลจาก ทีมข่าวฐานเศรษฐกิจนะครับรายงานว่า วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน หกหก นี้นะครับลุ้นครับบอร์ดธกส.จะดำเนินการนะครับพิจารณา เคาะเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทก็คือน่าจะหารือเกี่ยวกับเรื่องของแผนการจ่ายเงินแล้วก็พิจารณาแผนการจ่ายเงินออกมาว่าจ่ายได้ช่วงไหนวันไหนอย่างไรนะครับโดยในส่วนของวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน หกหก ที่ผ่านมาก็คือคณะรัฐมนตรีหรือครม.ได้อนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับไร่ละ หนึ่งพัน บาทปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด นะครับสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวชาวนาทั่วประเทศนะโดยที่จะให้ทางด้านธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ดำเนินการจ่ายเงินนะครับโดยมีเป้าหมาย สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือนทั่วประเทศไทยนะครับ ซึ่งความคืบหน้าล่าสุดวันนี้ครับ ยี่สิบ พฤศจิกายน หกหก คุณผู้ชมแหล่งข่าวธกส.นะครับโดยทางด้านฐานเศรษฐกิจรายงานว่า ความคืบหน้าเงินช่วยเหลือชาวนาค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือค่าเก็บเกี่ยวข้าวเนี่ยนะครับใช้งบประมาณกึ่งการคลังมาตรา ยี่สิบแปด ภายใต้พรบวินัยการเงินการคลังของรัฐซึ่งสามารถ ตรวจสอบแล้วเนี่ยนะครับยังมีกรอบวงเงินที่สามารถดำเนินการได้ธกส.ไม่มีปัญหาเรื่องสภาพคล่องนะครับแล้วก็จะนำเสนอคณะกรรมการบอร์ดธกส.ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน หกหก นี้ครับดังนั้นจะต้องรอบอร์ดว่าจะเห็นชอบหรือไม่อย่างไรนะครับส่วนล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชม ในการเช็คข้อมูลนะครับ โดยอัปเดตแล้วเกษตรกรผู้ปลูกข้าวชาวนานะครับ หลายท่านเนี่ยครับใจจดใจจ่อก็สามารถที่จะเช็คดูนะครับ ที่แอดมินเคยชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของการเช็คสถานะการโอนเงินช่วยเหลือเยียวยาของเกษตรกรนะครับ ซึ่ง ปีที่ผ่านๆมานะครับ เราก็เช็คแล้วก็มีในส่วนของการตรวจสอบนะครับว่ามีการโอนเงินนะครับ ถ้าเกิดว่าโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารโดยตรงผ่านธกสเนี่ยนะครับ ก็คือจะขึ้นนะครับสถานะอัปเดตเป็นปีปัจจุบันแล้วก็ขึ้นคำว่าโอนสำเร็จคุณผู้ชมครับ สามารถตรวจสอบได้นะ หลายท่านตรวจสอบเป็นแอดมินก็มีลิงก์นะครับ เป็นคอมเมนต์ใต้คลิปหรือว่าใต้คำบรรยายสามารถเข้าไปตรวจสอบได้นะครับ เป็นลิงก์การตรวจสอบของทางรัฐโดยตรงนะครับ โดยที่เว็บไซต์ chongkho dot inbaac dot com นะครับ คุณผู้ชมเป็นเว็บไซต์ของธกสที่อัปเดตนะครับ ข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับสถานะการรับเงินของเกษตรกรคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ อยากจะตรวจสอบดูนะครับ สามารถเข้าไปได้เลยนะครับ เว็บไซต์นี้ และที่สำคัญนะครับ ก็อยากจะให้ตรวจสอบเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะดูอัปเดตว่าสถานะของเราเป็นปีปัจจุบันแล้วหรือยังนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นปีปัจจุบันเนี่ยคุณผู้ชมจะขึ้นมาเป็นปี หกหกทับหกเจ็ด นะครับ แล้วก็จะขึ้นชื่อมาว่าโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด นะคุณผู้ชม แล้วก็พอขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ สถานะที่เราจะได้เงินชัวร์คือแบบนี้นะครับ แล้วก็จะขึ้นมา อีกสถานะหนึ่งนะครับ ที่ตรงข้ามกันเนี่ยนะครับ ในช่องการจ่ายเงินเนี่ยนะครับ ก็คือจะขึ้นมาว่าอยู่ระหว่างดำเนินการ เพราะฉะนั้นคำว่าอยู่ระหว่างดำเนินการเนี่ยนะครับ โครงการนี้ก็คือรอรับการโอนเงินได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเงินเข้าบัญชีแล้วก็จะขึ้นคำมาสำเร็จนะครับ นี่ก็เป็นรายละเอียดนะคุณผู้ชมสามารถที่จะตรวจสอบได้นะครับ เราตรวจสอบเรื่อยๆนะครับ สถานะเราอัปเดตเป็นปีปัจจุบันแล้วหรือยังนะครับ ก็คือ เพื่อที่จะให้รู้ว่าการขึ้นทะเบียนเกษตรกรหรือปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรของเราปีนี้สมบูรณ์แล้วหรือยังนั่นเอง ถ้าสมบูรณ์แล้วแน่นอนนะครับว่าอัปเดตสถานะต้องเป็นปัจจุบันแล้วก็ อัปเดตเป็นสถานะรอรับการโอนเงินนั่นเองนะครับ ทีนี้ท่านใดนะครับไม่มั่นใจเกี่ยวกับการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรหรือว่าขึ้นทะเบียนเกษตรกรของตนเองมีข้อผิดพลาดขั้นตอนไหนหรือไม่นะครับ ลองเช็คนะครับ อีกเว็บไซต์หนึ่งนะคุณผู้ชมก็คือเช็คเกี่ยวกับสถานะขึ้นทะเบียนเกษตรกร ถ้าเกิดว่าเราเช็คแล้วเนี่ยนะครับ การขึ้นทะเบียนเกษตรกรของเราเป็นปีปัจจุบัน หกหกทับหกเจ็ด ก็ย่อมส่งผลให้การเช็คสถานะการรับเงินช่วยเหลือจากทางภาครัฐเนี่ยนะครับ ขึ้นอัปเดตเป็นปี หกหกทับหกเจ็ด แน่นอน ทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราเช็คไปแล้ว สถานะไม่ขึ้นเป็นปีปัจจุบัน ถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณผู้ชมยังไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าเขามีอัปเดตเรื่อยๆนะครับบางคนอาจจะอัปเดตแล้วบางคนอาจจะยังไม่อัปเดตนั่นเองนะเพราะฉะนั้นต้องเช็คไปอย่างต่อเนื่องก็คาดว่าน่าจะอัปเดตจนแล้วเสร็จอาจจะประมาณช่วงของสิ้นเดือนนี้อะไรประมาณนี้นะครับต้องอัปเดตเรื่อยๆนะคุณผู้ชม คือเราสามารถเช็คได้นะครับเช็ควันต่อวันหรือว่าสองวันเช็คทีนึงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับเพื่อที่จะให้มั่นใจนะครับว่าสถานะนะครับขึ้นเป็นปีปัจจุบันแล้วเนี่ยเราจะได้รับการโอนเงินนั่นเองนะคุณผู้ชมคือเราเนี่ยนะครับน่าจะรู้ตัวเองดีถ้าเกิดว่าการขึ้นทะเบียนเกษตรกรไม่สมบูรณ์หรือว่าบางคนเนี่ย ลืมไปปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรเนี่ยนะครับไม่เป็นปีปัจจุบันแน่นอนเพราะว่าข้อมูลมันไม่ได้อัปเดตนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครหลงลืมขั้นตอนนะครับเหล่านี้ลองติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูนะครับมีแนวทางแก้ไขหรือไม่นะ นอกจากนี้นะครับเกษตรกรยังสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินได้ทางแอปพลิเคชันธกสนะครับ A-Mobile ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ด้วยนะคุณผู้ชมแล้วก็จะมีข้อความแจ้งเตือนเงินเข้านะครับผ่าน ไลน์ Official บี เอ เอ ซี Family นะครับกรณีที่ลูกค้าสมัครใช้บริการ บี เอ เอ ซี Connect นะครับรวมถึงสามารถเบิกถอนเงินสดผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ของธกสได้ทั่วประเทศนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับในส่วนของรายละเอียดล่าสุดตอนนี้คุณผู้ชมนะครับสามารถที่จะตรวจสอบได้ณสถานะในส่วนของการอัปเดตโครงการค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพข้าวหรือค่าเก็บเกี่ยวข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะครับแล้วก็ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับหลายท่านก็ยัง งงหรือว่าสับสนอยู่นะครับปีที่แล้วเนี่ยได้สองเงินก็คือประกันรายได้ชดเชยส่วนต่างข้าวแล้วก็เงินไร่ละ หนึ่งพัน แต่ปีนี้นะครับ โครงการประกันรายได้ข้าวห้าชนิดหรือว่าเงินชดเชยส่วนต่างข้าวไม่ได้นะครับเนื่องจากว่ารัฐเนี่ยนะครับมองว่าราคาข้าวค่อนข้างดีปีนี้แล้วก็ ไม่ได้นะครับจะได้ก็คือเป็นเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทคือค่าบริหารจัดการข้าวหรือว่าค่าเก็บเกี่ยวข้าวนั่นเองคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นได้แค่หนึ่งเงินในปีนี้นะครับในรายละเอียดการจ่ายเงินของทางด้านภาครัฐช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศนะครับ และในส่วนของการจ่ายเงินนะครับสามารถที่จะจ่ายได้เมื่อไหร่อย่างไรคุณผู้ชมครับรอทางบอร์ดธกสนะครับพิจารณานะครับในส่วนของแผนการจ่ายเงินออกมาแน่นอนรู้แน่นอนนะครับว่าภาคไหนจังหวัดไหนจะได้วันไหนนะครับซึ่งก็มองว่าน่าจะใช้เวลาการจ่ายเงินหลายวันนะครับเพราะว่า คงโอนวันเดียวไม่หมดนะครับเท่าที่แอดมินนะครับได้ติดตามมานะซึ่งปีที่ผ่านๆมาเขาก็ใช้วิธีการดำเนินการจ่ายเงินหลายวันเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งก็จัดเป็นภาคเป็นจังหวัดไปนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นก็ต้องรอนะครับกรอบการจ่ายเงินนะครับตามที่ทางด้าน และในส่วนของทางด้านธกสนะครับได้อัปเดตออกมาก็คือทางคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เนี่ยนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ในฐานะประธานกรรมการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสเนี่ยนะครับก็คือเขามองเอาไว้อยู่ที่ จ่ายภายในไม่เกินสองสัปดาห์นะครับก็คาดว่าถ้าเกิดว่าบอร์ดธกสนะครับ เคาะแผนการจ่ายเงินออกมาแล้วก็สามารถที่จะดำเนินการจ่ายได้นะครับแล้วก็ก็คิดว่าน่าจะประมาณช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนถึงต้นเดือนธันวาคมนะครับหรืออาจจะช้าสุดอาจจะประมาณกลางเดือนธันวาคมก็ได้นะครับประมาณนี้แหละนะครับซึ่งก็จะเป็นในลักษณะกรอบการจ่ายเงินคร่าวๆประมาณนี้คุณผู้ชมก็รออัปเดตข้อมูลที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ทางบอร์ดธกส ได้พิจารณาแผนการจ่ายเงินออกมาก็รอติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ทางบอร์ดธกสจะดำเนินการนะครับเคาะแผนจ่ายเงินออกมาอย่างไรเดี๋ยวแอดมินนะครับจะรีบแจ้งข่าวให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันต่อไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาด ข่าวสารที่สำคัญสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาสวัสดีครับ